สวัสดีจ้าเพื่อนๆวันนี้จะ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้านนะคะ มาฟังเสียงนกบรรยากาศดีๆ แดดร้อน โอ้เยอะมากเลย ไม่น่าจะกินหมด บางวันก็หมดอ่ะบางวันก็ไม่หมด มันเป็นบางช่วงบางช่วงแบบบางช่วงก็อิ่มไวมากเลย เตี๋ยวปลานะคะก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นปลา ผักเยอะ ผักเยอะหรือเส้นเยอะ มาจากมากินก๋วยเตี๋ยวอุ้ย สั่นสั่น เอียงอยู่ข้างเหนือตัว ก็เลยภาพ มือถือเราเลยสั่น พอโต๊ะจะสั่น ก็กินก๋วยเตี๋ยวไปฟังเสียงนกไปนะคะ บรรยากาศร้อนวันนี้ ดอกปุ้ยเซียนดอกเล็ก ไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มนะคะ ไม่เติมพริกไม่เติมน้ำตาลไม่เติมมะนาว ว่ารสชาติเปรี้ยวเขามีอยู่แล้ว เสียงเพื่อนบ้าน นกเยอะ บรรยากาศดีมากเลย พอหน้าบ้านนี่ก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นกก็ชอบมาเกาะ ตอนคืนนกเขาก็จะมานอน กลางวันแดดร้อนๆนี้เขาก็มาหลบแดด ก็จะได้ยินแต่เสียงนก ลมพัดอ่อนๆ ได้บรรยากาศการกินก๋วยเตี๋ยว ขนาดไม่ปรุงยังมีความเผ็ดอยู่ อุ้ย มือถือสั่น เพราะว่าโต๊ะเขาจะต่ำข้างหนึ่ง พื้นเขาไม่เสมอกัน เวลาเอาโต๊ะมาวางก็เลยเอียงอยู่ข้างหนึ่ง ดูนกนะคะ นกมาเกาะบนต้นไม้ อิ่มแล้วเนี่ย เขาให้เยอะ ตะเกียบก็มี ไม่ได้ใช้ หนังยางเราก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ใช้ประโยชน์ มาพันไว้ที่ตะเกียบ กินแล้วแค่นี้ แค่นี้ก่อนแล้วกัน คือจะแยกเส้นกับน้ำไว้ เดี๋ยวไว้กินอีกนะคะ เสียดาย อุ้ยสั่น เดี๋ยวคลิปนี้ก็ แม่รัตน์ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า